ของเครื่องชาร์จไฟครับ มาถึงแล้ว ดูหน้าตาข้างในมันจะเป็นยังไง โอ้ กล่องเยินมาเชียว สภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่ กล่องมีรอยบุบ เดี๋ยวเรามา เปิดดูข้างใน เป็นเครื่องชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้ชาร์จ สิบสอง ยี่สิบสี่ กล่องก็จะมาเป็นแบบนี้นะครับ เป็นของ ข้างกล่องบอก Input Voltage เอ ซี หนึ่งร้อยสิบ สองร้อยยี่สิบ Output Current ดี ซี หก แอมป์ Max เดี๋ยวเราไปลองชาร์จดู กับหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ เขาว่าชาร์จ สิบสอง ยี่สิบสี่ แต่ไม่รู้ว่ามันจะใช้งาน เดี๋ยวเราจะเอาแบตเตอรี่มาลองดู สักครู่หนึ่ง เดี๋ยวก่อนชาร์จเราจะมาวัดแรงดันแบตเตอรี่กันนะครับ ว่ามันมีกี่โวลต์ จะวัดแรงดันดูก่อน มันมีไฟหรือเปล่า มีไฟ สิบเอ็ดจุดสี่ สิบเอ็ด สิบเอ็ดจุด สิบเอ็ดจุดสาม สิบเอ็ดจุดสี่ นะครับ เดี๋ยว เราจะเอาเครื่อง ชาร์จ เครื่องชาร์จที่สั่งมาจาก Lazada เดี๋ยวเราจะลองชาร์จดู มันจะเป็นยังไง ตัวนี้ราคา หลักร้อย มันมีปุ่มเปิดปิดอะไรหรือเปล่า สำรวจดูก่อน ข้างหลังจะมีพัดลมนะครับ พัดลมระบายความร้อนอยู่ เดี๋ยวเราจะทำการคีบแบตเตอรี่ บวกลบ บวกลบ นี่ลบ นี่บวกครับ อ่า แรงดันแบตอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสาม นะครับ เดี๋ยวเราจะ ลองทำการชาร์จดู มันจะใช้งานได้ดีหรือเปล่า เพราะว่าเพิ่งเคยสั่งมาครั้งแรกนะ ตัวชาร์จแบบนี้นะครับ ลองดูซิว่ามันจะยังไง สถานะแบตเตอรี่นะครับ ตอนนี้ คือไฟสถานะกระพริบเลยนะครับ เพราะว่าแบตเตอรี่มันต่ำนะ ตรงนี้นะครับ สถานะแบตเตอรี่ เดี๋ยวทำการชาร์จเสียบปลั๊กแล้วครับ อ่า เสียบปลั๊กเสร็จแล้วนะครับ ก็จะขึ้นไฟสีแดงการชาร์จนะครับ ชาร์จอยู่ที่ สองจุดหนึ่ง แอมป์นะครับ สองจุดศูนย์ แอมป์ ชาร์จอยู่นะครับ ตอนนี้ แรงดัน สิบสี่จุดหก แล้ว ครับ เห็นไหม ชาร์จอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด แล้วนะครับ แรงดันอยู่ที่ อุณหภูมิ สามสิบหก ชาร์จที่ หนึ่งจุดห้า เหลือ หนึ่งจุดห้า แล้ว แรงดัน สิบสี่จุดหก แล้ว สถานะแบตเตอรี่ตอนนี้ขึ้นไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว จะร้อยละ อ้าว อ้าว มันขึ้นเต็มซะแล้วนะครับ ชาร์จเร็วมากเลย ขึ้นเต็มแล้ว ไม่กระพริบแล้วนะครับ ขึ้นสถานะว่าเต็มแล้ว เดี๋ยวเราจะ เอาแบตรถยนต์นะครับ มาลองชาร์จดูอีกทีหนึ่ง ครู่นะครับ เดี๋ยวเปลี่ยน เปลี่ยนแบตเตอรี่ก่อน ได้ยินเสียงพัดลมหรือเปล่าครับ เสียงพัดลมมันฟืดฟืดฟืดนะครับ แต่สถานะบอกว่าเต็มแล้วนะครับ ตัวนี้เขาบอกว่ามันเป็น ตัวฟื้นฟูด้วยนะ เดี๋ยวเราจะลอง วัดกระแสไฟดูว่ามัน ได้ยินเสียงพัดลม แต่ว่ามันเต็ม สถานะว่าเต็ม แต่ว่ามันเต็มยัง ดูกระแสไฟยังวิ่งอยู่นะครับ เสียไฟยังวิ่งห้า กระตุกมาที่ที่แรกห้าแอมป์นะครับ สี่จุด พอ สี่จุดศูนย์ แล้วก็จะลดลงมานะครับ เหลือ ศูนย์จุด ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดห้า สี่จุดศูนย์ นะครับ เป็นระบบฟื้นฟูด้วยนะครับ เดี๋ยวจะลอง ปล่อยให้มันชาร์จไปสักพักหนึ่งเพราะว่า ตัวสถานะฝั่งนี้นะครับ ไฟยังไม่ขึ้นนะ แต่ว่าหน้าจอขึ้นว่าเต็มแล้วนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว แต่ฝั่งที่เป็น สถานะไฟเต็มฝั่งนี้ยังไฟยังไม่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวมันจะดูไปเรื่อยๆก่อน ดูกระแสไฟนะครับ ยัง ศูนย์จุดสี่ อยู่นะครับ ศูนย์จุดสี่ แอมป์อยู่นะกำลังชาร์จอยู่แต่ว่า ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดห้า อยู่นะ เดี๋ยวเราจะดอไอ้ รู้สึกว่าคลิปจะยาวเกินไปแล้วนะครับ ก็คงจะ เอาคลิป เดี๋ยวจะเอาเป็น ชาร์จแบตรถยนต์อีกคลิปหนึ่งแล้วกัน เพราะว่า คลิปชาร์จแบตมอไซค์ก็ ยาวแล้วนะครับ เจ็ดแปด นาทีเข้าไปแล้วนะครับ ยังขึ้น ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดสาม นะครับที่แรก มันจะเป็นลักษณะของ การฟื้นฟูหรือเปล่านะครับ แต่ว่าหน้าจอขึ้นเต็มแล้วนะ ดูดู กระแสชาร์จนะครับยังวิ่งขึ้นวิ่งลงอยู่นะ โอเคครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกับ จะชาร์จแบตรถยนต์ให้ดูนะครับเพราะว่าคลิปนี้มันยาวไปแล้ว ขอบคุณที่ติดตามชมครับ ตัวนี้ก็เป็น ชาร์จ แบตเตอรี่รถยนต์ก็ได้มอไซค์ก็ได้เป็นระบบฟื้นฟูด้วย เดี๋ยวคลิปหน้ามาดู ชาร์จแบตรถยนต์ครับผม โอเคครับ